สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสายการบิน China Airlines ที่เรานั่งกลับจากไต้หวันนะคะ กลับไปที่สุวรรณภูมิประเทศไทยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นขากลับของเราแล้วค่ะ ตอนที่เราถ่ายในคลิปนี้นะคะ อันนี้เรามาถึงที่สนามบินเถาหยวนแล้วนะคะ เราก็มาที่ Terminal หนึ่งค่ะ ซึ่งในตั๋วมันจะบอกอยู่นะคะ เราก็มาตามหา gate ค่ะ เราก็เดินตะลอกตอกแตกตามหา gate ของเรา gate ของเราวันนี้คือ gate เอ เจ็ด นะคะ นี่ค่ะ ป้ายจะบอกเลยค่ะ เวลาของเรากลับคือไป Bangkok นะคะ สิบสามจุดห้าศูนย์ น เป็นเวลาท้องถิ่นนะคะ เราก็เดินเข้าไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินเข้ามาเนี่ย ระหว่างทางมันก็จะมีร้านค้าแบบมีร้านอาหาร มีร้านชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ได้กินข้าวมาก็มากินที่นี่ก็ได้นะคะ ในโซนใกล้ๆ gate นะคะ มีร้านอาหารอยู่นะคะ อันนี้เราก็จัดการมาเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าเราก็ไป InTown Check In แล้วนะคะ ใครอยากรู้ว่าเราทำ InTown Check In ที่ไหนยังไงไปดูคลิปเก่าของเราได้นะคะ เราทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็มาถึง gate แล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปนิดหน่อยค่ะ ก็อุ้ยเครื่องบินลำใหญ่เลยค่ะ เครื่องบินวันนี้ก็คือเป็นบินตรงเลยนะคะ จากไทเปสู่สุวรรณภูมิประเทศไทยนะคะ ไม่ได้แวะต่อเครื่องที่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ เขาก็เรียกขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวไต้หวันก็ยังฟรีวีซ่าอยู่นะคะ เขาก็ยังมีฟรีวีซ่าอยู่ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ มันจะมีกำหนดระยะเวลาเนาะ แบบส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นปีต่อปีค่ะ ซึ่งตอนนี้เดือนนี้ก็ยังฟรีอยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวได้ก็ใช้แค่หนังสือเดินทางก็คือพาสปอร์ตนะคะ นี่ค่ะก็เดินเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่งกันค่ะ อันนี้เราทำ InTown Check In มาเนาะ ก็คือแบบ แล้วเราก็ทำเช็คอินล่วงหน้ามาใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้สามารถเลือกที่นั่งได้นะคะ ที่นั่งมันก็จะ random ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากนั่งติดกันหรืออยากล็อกที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ค่ะ มันก็จะให้เราเลือกที่นั่งได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเราอยากนั่งริมหน้าต่างหรืออะไรที่เราแบบจะอยากจะระบุเองอะค่ะ แต่อันนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เราก็ให้ระบบ random ให้ค่ะ ซึ่งเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะที่นั่งแบบ สองสี่สอง นะคะ อันนี้เราได้นั่งอยู่โซนตรงกลางค่ะ ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ใครมีกระเป๋า carry on หรือว่าถุงของฝากค่ะ ก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มานั่งที่ของตัวเองเนาะ อันนี้ก็เป็นโซนขาของเราค่ะ legroom ของเรานะคะ ก็กว้างเหมือนเดิมค่ะ เหมือนขามานั่นแหละค่ะ ก็พื้นที่ก็คือแบบระยะมีพื้นที่ให้แบบขาไม่ชนนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องลำใหญ่ค่ะ Airbus เอ สามสามศูนย์ สามร้อย นะคะ อันนี้ก็เป็นใบแบบว่า เออ ถ้าเกิดเหตุอะไรก็มีเหตุฉุกเฉินอะไรเขาก็จะมีแบบแผ่นป้ายบอกเราอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ มีหน้าจอจอก็แสดงภาพได้นะคะ เป็นโฆษณาเป็นอะไรของเขาอะค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะ พับเก็บได้ค่ะ ยืดหดได้ปกติค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบนเครื่องบินนะคะ ตอนนี้ก็เตรียม take off ค่ะ พวก แอร์โฮสเตสนะคะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเขาก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยของเรานะคะ เขาก็ให้เราคาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็มาแสดงแบบว่าวิธีแบบถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินตรงนั้นตรงนี้ทำยังไงบ้างนะคะ เป็นแบบทั่วไปค่ะ อันนี้เขาก็จะเปิดจอพร้อมกับการแสดงของ แอร์โฮสเตสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ด้านข้างตรงนี้มีกระจกด้วยค่ะ เอาไว้ให้เราส่องกระจกได้นะคะ หูฟังอะไรเงี้ยก็มีให้ปกติค่ะ ส่วนตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ ขึ้นไปสักพักหนึ่งอาหารก็มาเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ ไอติมนี้อร่อยมากนะคะ นี่เราจะมาดูอาหารของเรากันค่ะ อันนี้เราจำไม่ค่อยได้แล้วค่ะ ว่าเราสั่งอะไรไปนะคะ อาหารที่เสิร์ฟนี้ก็จะมีอาหารจานหลักนะคะ ขนมปัง ผลไม้ สลัดนิดหน่อย แล้วก็น้ำค่ะ น้ำก็จะเสิร์ฟตลอดนะคะ น้ำเปล่า น้ำอัดลมอะไรพวกนี้ค่ะ น้ำผลไม้เนาะ เราก็เรียกเขาได้ตลอดนะคะ อันนี้เราก็ทานข้าวไปสักพัก ทานจนเสร็จแล้วก็ทานไอติมต่อค่ะ ไอติมอันนี้อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนั้นก็เมื่อกี้เป็นของสามีนะคะ อันนี้ก็เป็นของดิฉันค่ะ ก็เหมือนจะสั่งมาไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยถ่ายทั้งสองคนเลยค่ะ แต่ก็จำไม่ได้ค่ะว่าสั่งอะไรไปนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นผัดเส้นค่ะ ของคุณผู้ชายเมื่อกี้เป็นข้าวใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นผัดเส้น ผัดหมี่อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ นี่ก็กินไปสักพักหนึ่ง น้ำก็เสิร์ฟตลอดนะคะ เราเรียกได้ตลอดค่ะ ก็กินไปสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ทานไอติมอะไร ไอติมเนี่ยพูดถึงไอติมอีกแล้ว <laughs> ไอติมอร่อยมากค่ะ นี่ก็ทานข้าวกันไปค่ะ เขาก็เสิร์ฟพร้อมกันเนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆเสิร์ฟมาเรื่อยๆนะคะ นี่ไอติมอันนี้ค่ะ จากการดูรีวิวของหลายๆที่มานะคะ เขาก็บอกว่าแบบเหมือนทุกไฟล์ขากลับเนี่ยจะได้ไอติมค่ะ แล้วก็เป็นไอติมที่อร่อยมาก เราก็เลยอยากรู้ว่ามันแบบมันอร่อยจริงไหม นี่ แล้วก็แกะเลยค่ะ ข้าวยังกินไม่หมดเลยค่ะ กินไอติมก่อน อร่อยจริงๆค่ะ ต้องลองนะคะ นี่ การมาเที่ยวไต้หวันครั้งนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ จริงๆมันก็แบบเราไปมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ประมาณเดือนกุมภาค่ะ แต่ว่าคลิปอะเราก็ทยอยออกไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นขากลับแล้วนะคะ ก็นั่ง China Airlines ค่ะ ถือว่าคุ้มค่านะคะ เป็น full service ค่ะ มีอาหารแล้วก็รวมค่าน้ำหนักกระเป๋าเราด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ